ตอนที่ยี่สิบหก
เชิญครับท่านเจ้าของผู้มีเกียรติ
เป็นไปได้ยังไง
ท่านแม่ทัพคะเขาขโมยบัตรมาแน่ๆต้องตรวจสอบนะคะ
ช่างเถอะ เขาน่าสงสารนะ ถ้าสิบปีที่แล้วไม่ถูกขับไล่จากตระกูล พวกเราก็คงแต่งงานมีลูกกันไปแล้ว
คนต่ำต้อยแบบนี้ถ้าครั้งหน้าฉันเจอเขาอีกฉันไม่ปล่อยไว้แน่
ท่านครับ ชิงเหลียงหวีอยากเชิญท่านไปงานเลื่อนยศและอยากฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านไม่ทราบว่าท่านจะไปหรือไม่ครับ
เฮ้ย ยายซื่อบื้อ ก็ได้ ฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้ง บอกเธอไป ว่าฉันจะไปร่วมงานส่วนจะรับเธอเป็นศิษย์ไหม ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเธอ
ครับผมจะโทรบอกเธอให้ครับ
อืม
ฮัลโหลแม่ทัพฉิน ท่านรับตกลงไปร่วมงานแล้ว ส่วนจะรับท่านเป็นศิษย์หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของท่าน
เป็นยังไงคะท่านตกลงไหม
ตกลงแล้วท่านตกลงมาร่วมงาน แต่จะรับฉันเป็นศิษย์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมฉัน
ดีจังเลยค่ะท่านแม่ทัพช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เจ้ารัตติการตอบตกลงมาร่วมงาน
ใช่แล้ว ฉันต้องเตรียมตัวให้ดี และไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ตอนที่ยี่สิบเจ็ด
ฉันขอบอกไว้ก่อนวันนี้เราจะไปงานเลื่อนยศของแม่ทัพฉินชินเลียงอุ้ย คุณทำตัวดีด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงผมรู้ตัวดี
รู้ตัวก็ดีแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมงานเลื่อนยศของฉัน ฉันฉินเหลียงอุยขอขอบคุณจริงๆ
ท่านพูดเกินไปแล้วครับถือเป็นเกียรติของตระกูลเราที่ได้ร่วมงานกับท่านมากกว่า
การที่ได้เห็นความสง่างามของท่านเนี่ยถือเป็นโชคดีที่เราสั่งสมมาครับใช่ไหมทุกท่าน
ใช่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 
ใช่เลย
ฉันยังมีเรื่องสำคัญอยากจะประกาศ
ใช่
เจ้ารัติการก็จะมาร่วมงานเลี้ยงนี้ เก้าอี้นี้ฉันเตรียมไว้ให้ท่าน อะไรนะ
อะไรนะเจ้าการเหรอ
เจ้ารัตติการ
ท่านเย่เจ้ารัตติการแห่งตะวันตกเหรอ
ท่านแม่ทัพฉินเชิญเจ้ารัตติการมาร่วมงานได้ต่อไปประสบความสำเร็จแน่นอน
ไม่เพียงแค่นั้นนะท่านยังจะยอมรับแม่ทัพฉินเป็นศิษย์อีกด้วย
อะไรนะ
จริงเหรอเนี่ย
เชื่อ
ไปนะ
จะเป็นไปได้เหรอ
จริงเหรอ
จะรับท่านแม่ทัพฉินเป็นศิษย์เหรอ
ใจเย็นก่อนค่ะ ท่านยังไม่ตอบตกลงอย่างเป็นทางการ ฉันแค่ขอฝากตัวเป็นศิษย์ก็เท่านั้น ยังต้องให้ท่านพิจารณาอีกที
ท่านใกล้จะมาถึงแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ คงใกล้จะมาแล้ว
ตอนที่ยี่สิบแปด
พวกคุณมาที่นี่ได้ยังไง
ทำไมล่ะคุณมาได้ทำไมเราจะมาไม่ได้
นี่เป็นงานเลี้ยงของท่านแม่ทัพฉินทุกท่านในที่นี้ล้วนเป็นคนใหญ่คนโตของท่านเจียงเฉิงที่ได้รับบัตรเชิญมาคุณเป็นใครเหรอ
ฉันเชิญเขามาเอง เย่จุนหลิน ฉันรู้ว่าฉันยังมีบางอย่างติดค้างคุณอยู่ทุกท่านในที่นี้ล้วนเป็นผู้มีอำนาจในเจียงเฉิงถ้าคุณทำตัวดีๆคงได้ทำความรู้จักกับใครสักคนที่สามารถสนับสนุนให้คุณก้าวหน้าได้
รีบขอบคุณแม่ทัพสิ
ทำไมต้องขอบคุณคนพวกนี้เนี่ยนะจะช่วยอะไรผมได้ไม่มีทางหรอก
คุณว่าไงนะ
หลงตัวเองจริงๆ
ทุกคนรู้หมดว่าคุณก่อตระกูลหลีกินยังจะกล้าอวดดี
คุณด้วย คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหน ถึงได้กล้าวิจารณ์คนอื่น จำไว้ด้วยนะครับอย่าตัดสินคนอื่นด้วยหน้าตาสิ
อวดดีมากนะเย่ชุนหลินกล้าดียังไงถึงพูดกับท่านแบบนี้
เย่จินหลิน รีบกราบขอโทษท่านแม่ทัพ เดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมขอรับปากว่าใครที่ล่วงเกินแม่ทัพฉินเขาจะไม่มีที่ยืนในเจียงเฉิงอีกต่อไป
ถ้าเป็นแบบนี้จริงคือแย่มาก
โอ้ ไม่น่ารอด
ไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมพวกคุณต้องคอยประจบผู้หญิงซื่อบื้อแบบเธอด้วยฮะ
เย่ชุนหลินหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ตอนที่ยี่สิบเก้า
ฉันจะบอกให้นะ ฉันคือแม่ทัพของหลงกัว ที่เพิ่งจะได้รับดวงดาวที่ห้าและจะได้เป็นศิษย์ของเจ้ารัติการคุณ ก็เป็นแค่คนที่โดนขับไล่จากตระกูลแถมยังเกาะตระกูลหลีกินเราทั้งสองแตกต่างกันเรากับแสงจากดวงจันทร์และหิ่งห้อยชีวิตจริงมันก็โหดร้ายแบบนี้
รู้ไหมในสายตาผมคุณเป็นอะไรคุณมันทึ่ม
คุณว่ายังไงนะ
ไม่ต้องสนใจ คนแข็งแกร่งไม่สนใจคำพูดของคนอ่อนแอหรอกเย่จุนหลินความคิดเราแตกต่างกันคงอยู่ร่วมกันไม่ได้ในเมื่อความคิดเราไม่ตรงกันก็ขอโทษด้วย คงต้องเชิญคุณออกไปฉันมีแขกสำคัญที่ต้องดูแล
ผมบอกความจริงคุณก็ได้ แขกสำคัญที่คุณรอก็คือผมเอง ผมคือเจ้ารัติการ การที่คุณไม่มีมารยาทกับผมผมคงรับคุณเป็นศิษย์ไม่ได้
กล้าดีนักเย่ชุนหลินกล้าแอบอ้างเป็นเจ้ารัตติกา
ไม่อยากเชื่อว่าเขาจะกล้านะเนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้เหรอว่ามันร้ายแรง
ใช่
ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรฉันไม่เคยถือโทษ แต่การที่คุณเอาเจ้ารัติการมาแอบอ้างเรื่องนี้คงอภัยให้ไม่ได้ฉันปล่อยไว้ไม่ได้
ใช่ ปล่อยไว้ไม่ได้
ตามกฎของหลงกัวเนี่ยสามารถประหารได้ทันที
ประหารประหาร
ประหารประหาร
ประหาร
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 ช่างเถอะเย่จุนหลินครั้งนี้ฉันจะไว้ชีวิตคุณ รีบไปซะ
ในเมื่อไม่เชื่อ ก็โทษผมไม่ได้นะ คงต้องโทษที่คุณมีตาหามีแววไม่
ท่านเจ้าพ่อมาถึงแล้ว
ขอคารวะท่านเจ้าพ่อตอนที่สามสิบ
ขอคารวะท่านเจ้าพ่อ
เจ้ารัติการจะมาตอนไหนคะ
ท่านมาถึงแล้ว
อะไรนะ
แต่คุณทำให้ท่านไม่พอใจอย่างแรงท่านเลยกลับไปแล้ว
พอจะมีทางแก้ไขไหมคะ
ท่านแม่ทัพฉินครั้งนี้ผมช่วยคุณเต็มที่แล้วแต่คุณไม่คว้าโอกาสไว้ดีๆกลับไปแก้ไขคงไม่ทันแล้วยังไงก็ยินดีด้วยที่ได้เลื่อนยศนะครับ น่าเสียดายวันนี้ผมยังมีธุระต้องทำต่อ ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ท่านคะ
ท่านแม่ทัพโดนเจ้ารัตติการปฏิเสธ พรุ่งนี้คงได้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆเลย
ทำไมเป็นแบบนี้ มีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆ
เพราะเขาแน่ๆเขาทำตัวอวดดีทำให้เจ้ารัตติการไม่พอใจแน่ๆท่านถึงได้กลับไปแบบไม่บอกไม่กล่าว
เย่จุนหลินคุณทำให้ท่านโกรธคุณทำลายอนาคตแม่ทัพฉินแม้ตายหมื่นครั้งก็ไม่อาจหนีความผิดพ้นยอมรับผิดซะเถอะนะ
ขอโทษค่ะท่านแม่ทัพฉิน ฉันไม่ควรพาเขามา
เป็นเพราะเขาทำตัวเองไม่เกี่ยวกับคุณหรอก
โอหังอวดดีคุณว่าไงนะ
คนที่พอมีอำนาจขึ้นมาหน่อยแบบคุณก็ทำตัวดูสูงส่งคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าคนอื่น ผู้หญิงที่ไม่เห็นหัวคนอื่นแบบคุณ ถ้าผมคือเจ้ารัตติการ ก็ไม่รับคุณเป็นศิษย์หรอก
ท่านแม่ทัพฉินเขาต้องวางแผนมาแน่ๆวางแผนทำลายงานเลี้ยงของท่าน ทำลายความสัมพันธ์ของท่านกับเจ้ารัตติการโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก เขาตั้งใจวางแผนแน่ๆหรือว่าเขาจะเป็นสายลับจากประเทศอื่น
ใช่ถ้าปล่อยไว้ประชาชนไม่พอใจนะ
ประหารชีวิตประหารชีวิต ประหารชีวิต